สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆคนเลยนะครับ ผมเมธาไกลวันนะครับ ทีน้ำดื่มภูเขาปอนะครับ สาเหตุของการขาดน้ำดื่มในร่างกายนะครับ ในแต่ละวันนะครับร่างกายของคุณนะครับ เสียเหงื่อมากนะครับ ทุกวันนะครับ เนื่องจากประเทศไทยร้อนมากนะครับ มีหลายปัจจัยครับที่ทำให้คุณสูญเสียน้ำในร่างกายครับมากขึ้น เช่น อยู่ในที่อากาศร้อนนะครับ ออกกำลังกายอย่างหนักกลางแจ้งทำงานกลางแดดนะครับ ไม่สบายอาเจียนอย่างหนักนะครับ ซึ่งทำให้สูญเสียทั้งน้ำหรือแร่ธาตุในคราวเดียวกันนะครับ ท้องเสียนะครับ การถ่ายหลายๆรอบครับทำให้ร่างกายเสียน้ำหรือแร่ธาตุอย่างรุนแรงนะครับ โรคต่างๆครับที่ทำให้มีอาการเจ็บป่วยนะครับ เช่นเป็นโรคเบาหวานนะครับ ที่ไม่ได้ควบคุมนะครับทำให้ปัสสาวะบ่อยมากกว่าปกตินะครับ ทานยาบางชนิด เช่น ยาขับปัสสาวะออกมามากเกินไปนะครับ ไฟลวกอย่างรุนแรงนะครับทำให้เสียน้ำหรือแร่ธาตุผ่านทางผิวหนังปริมาณมากๆนะครับ การป้องกันเลยนะครับ อาการขาดน้ำนะครับ มีเพียงวิธีเดียวที่ได้ผลนะครับ คือการดื่มน้ำสะอาดวันละ 6-8 แก้วนะครับ เพื่อการรักษาสุขภาพนะครับ ควรทานน้ำในอุณหภูมิห้อง จิบครั้งละน้อยๆครับ แต่จิบบ่อยๆนะครับ เพื่อให้ร่างกายสามารถนำไปใช้ทันทีครับ สดชื่นทุกครั้งที่จิบนะครับ ถ้าคุณสนใจที่จะเรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องน้ำนะครับ คุณสามารถกดติดตามเพจความรู้เกี่ยวกับเรื่องน้ำจะมีสาระความรู้ดีๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องน้ำนะครับ มาเล่าให้คุณฟังนะครับ และเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ จึงจะให้คุณมีความรู้เรื่องน้ำมากยิ่งขึ้นนะครับ ไปเลยครับ ไปดื่มน้ำที่สะอาดกันนะครับ ผมเมธาไกรวันนะครับ ที่น้ำดื่มภูเขาปอขอขอบคุณทุกคนมากเลยครับ ขอบคุณครับ